โรคอ้วน
อ้วน เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง ความดันโลหิตสูง
อ้วนทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายผิดปกติ
ค่อนข้างจะเสี่ยงแล้วก็อันตราย ผลสุดท้ายก็จะไปลงเอยที่โรคมะเร็ง
สวัสดีค่ะ โรคอ้วน โอ้โห พูดคำนี้แล้วสะเทือนไหมฮะ คือโรคที่เป็นสภาวะของร่างกายมีการสะสมของไขมันมากเกินกว่าปกติค่ะ และมันก็เป็นสาเหตุของหลายๆโรคนะคะ เพราะว่าความอ้วนเนี่ยแหละค่ะ ที่กลายเป็นโรคเนี่ย มันคือโรคเรื้อรังแต่ไม่ติดต่อ แล้วมันก็จัดอยู่ในกลุ่มประเภทของโรค NCD ค่ะ จริงๆแล้วโรค NCD เนี่ยเป็นปัญหามากนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เวลาคนเราป่วยเนี่ย ถ้านับคนที่นอนในโรงพยาบาลนะคะ เกินครึ่งมาจากสาเหตุของกลุ่มโรค NCD เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับโรคประเภทนี้ แล้วมาดูว่าจะมีวิธีการที่จะทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นได้อย่างไรนะคะ กับท่านรองศาสตราจารย์ ดร.ปรียาลีลหกุลค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
เวลาพูดคำว่าอ้วนมันสะเทือน
สะดุ้ง <laughs> อ่า
<laughs> ไขมันมันกระเพื่อมไปหมดทั้งตัวเลยนะคะ ทีนี้โรคอ้วนอยู่ใน NCD ก่อนจะไปรู้จักว่าโรคอ้วนทำให้เกิดปัญหาอะไรว่าอาจารย์ขยายความก่อนดีกว่า NCD คือกลุ่มโรคอะไรฮะ
ค่ะเนาะ NCD ก็จะเป็นโรคเรื้อรังที่ไม่ติดต่อ คำว่าพอบอกว่าเรื้อรังปั๊บนี่แสดงว่ามันใช้ระยะเวลาในการก่อตัว
อ๋อ
นะ เช่นพฤติกรรมที่ไม่ดี สรีระของเราก็คือการทำงานของร่างกายของเรา สิ่งแวดล้อมแล้วก็พฤติกรรมที่ไม่ดีต่อสุขภาพทั้งหลาย นะพวกนี้มันจะค่อยๆก่อตัวสะสมมานานเข้าเรื่อยๆก็จะกลายเป็น โรคหลายๆโรคที่อยู่ในกลุ่มนี้ที่เราเรียกว่าโรคเรื้อรังที่ไม่ติดต่อ
โรคเรื้อรังไม่ติดต่อ คือต้องมีพฤติกรรมไม่ดีเรื้อรัง มันเลยก่อนจะเป็นโรคแต่พอเป็นแล้วมันก็เรื้อรังด้วยไหมคะอาจารย์
ถูกต้อง ใช่ถ้าเรารู้ตัวช้าไป หรือเราชะล่าใจเนาะไม่ได้ แก้พฤติกรรมตัวเองเช่นเจาะเลือดปีละครั้งใช่ไหมตรวจสุขภาพทั่วๆไป เจาะทีก็ตกใจสักแป๊บหนึ่งสักอาทิตย์หนึ่งอุ๊ยตายทำไมฉันมีน้ำตาลสูง แต่ก็ไม่ได้ย้อนกลับไปหาสาเหตุตัวเองหรือหาสาเหตุให้ตัวเองได้สัก 2-3 วัน
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็อ่ะเหมือนเดิม
งั้นอาจารย์ลองพูดหน่อยสิคะว่าไอ้โรคกลุ่ม NCD เนี่ย
อือฮึ
ซึ่งเรารู้จักกันมากเลยมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ แน่ๆเลยก็คืออ้วน
ค่ะ
เบาหวาน
ค่ะ
ไขมันในเลือดสูง ความดันโลหิตสูงนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะผลสุดท้ายก็จะกลายเป็นโรคที่รุนแรงขึ้นมาได้เช่นโรคมะเร็ง แล้วผลสุดท้ายถ้าเราไม่จัดการแก้ไขภาวะพวกเนี้ยอ้วนความดันไขมันเบาหวานเนี่ยผลสุดท้ายก็จะไปลงเอยที่ระบบหลอดเลือดร่างกายทำให้เกิดโรคหลอดเลือดและหัวใจ
โอ้โหมันลุกลามไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่แล้วก็รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ซึ่งโรคในกลุ่ม NCD เนี่ยก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เทโลเมียร์สั้นด้วยใช่ไหมคะ
ทุกโรคเลยเนี่ยเขาก็จะมีอิทธิฤทธิ์ที่ทำให้เทโลเมียร์สั้น แต่ขบวนการที่คล้ายๆกันนี่ก็คือทำให้เกิดขบวนการอักเสบในร่างกาย
ค่ะ
ก็จะทำให้เทโลเมียร์สั้น ส่วนปลายของโครโมโซมจะอัดแน่นไปด้วย DNA
ค่ะ
DNA อัดแน่นไปด้วย DNA ตรงนี้มันก็เลยจะทำหน้าที่เหมือนเป็นหมวกโครโมโซม
อืม
นะเพื่อป้องกันไม่ให้ DNA เราที่อัดกันแน่นเนี่ยหลุดลุ่ยออกไป
ค่ะ
นะคะ ก็เลยจะทำหน้าที่ปกป้อง DNA ไม่ให้ถูกทำลายง่ายๆ หรือไม่ให้โครโมโซม 2-3 ตัวที่อยู่ใกล้ๆกัน เอาปลายมาชนติดกัน รหัสพันธุกรรมเราก็จะเพี้ยนไป
ค่ะทีนี้มันก็มีความยาวความสั้นขึ้นอยู่กับ
ใช
เงื่อนไขขอ่งสุขภาพ
ใช่
ถ้าสุขภาพดีมันก็ยาว
ใช่
แต่ถ้าเป็นโรคในกลุ่ม
ค่ะ
NCD เทโลเมียร์ก็จะสั้น
ก็จะสั้นลงหรือตรงกันข้าม
ค่ะ
ถ้าเรามีเทโลเมียร์ที่สั้นตั้งแต่แรกเกิด เช่นมีกรรมพันธุ์ เนาะเทโลเมียร์เราสั้น แล้วก็รวมกับพฤติกรรมที่ไม่ดีต่อสุขภาพ มันก็จะทำให้เทโลเมียร์เราสั้น พอเทโลเมียร์เราสั้นปั๊บ
อืม
เซลล์ต่างๆที่เป็นองค์ประกอบที่สำคัญของทุกอวัยวะ ก็จะไม่สามารถสร้างตัวเองขึ้นมาได้รวดเร็ว
อืม
อวัยวะเราก็จะพังเร็วขึ้นสึกหรอเร็วขึ้น
โอ้โห
อันนั้นก็คือจะเป็นที่มาของการเกิดโรคต่างๆ
คืออาจารย์ไม่ได้พูดถึงอวัยวะใดอวัยวะหนึ่ง
ทุกอวัยวะ
แต่คือเครื่องทั้งหมดเลยนะคะน็อตเนิตอะไรทุกอ่ย่างตับไตไส้พุงอะไรอย่างนี้ไปหมดเลยนะคะ
ใช ใช่ อะฮะอะฮะใช่ใช่
ซึ่งเราลองดูทีละโรคก็มาขยี้กัน
ค่ะ
ถ้ากรณีโรคอ้วน
อือฮึ
เมื่อกี้อ้วนอธิบายถูกใช่ไหมคะอ้วนคือภาวะที่ร่างกายสะสมไขมันจนเกินไปอะค่ะ
ค่ะ อา ใช่ถูกต้อง ถ้าเราดูในภาพประกอบเราจะเห็นชัดเลยเนาะว่าไขมันที่เราพูดถึงเนี่ยจะเป็นไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนังก่อน
ค่ะ
นะคะเกิดจากการที่เรากินอาหารที่ให้พลังงานเยอะแยะมากมายเลย ผลสุดท้ายร่างกายก็จะเปลี่ยนไอ้น้ำตาลกลูโคสซึ่งเป็นตัวสุดท้ายที่ร่างกายย่อยแล้วเนี่ยไปเป็นไขมันที่เรียกว่าไตรกลีเซอไรด์
อ
แล้วก็เก็บอยู่ในเนื้อเยื่อไขมัน
ืม
แล้วก็จะเพิ่มปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งทำให้เราตัวใหญ่ขึ้นเนาะถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงหมูสามชั้น ถ้าอูดูภาพประกอบเนี่ยอูจะเห็นชัดเลย คือหน้าท้องคนตัดครึ่ง ตัดขวางลงมาชั้นบนกับผิวหน้าท้อง
ค่ะ
เหลืองๆนั่นคือไขมัน ตรงกลางนั่นคือกล้ามเนื้อเหมือนหมูสามชั้นเป๊ะเลย
อืม
เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นสาเหตุที่สำคัญของความอ้วนของคน อ้วนไม่อ้วนเราจะดูที่ปริมาณเนื้อเยื่อไขมันนะที่จริงแล้วคำจำกัดความของภาวะอ้วนคือการที่ร่างกายมีไขมันเกิน เพราะฉะนั้นมันจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นนักกีฬาตัวใหญ่นักกล้าม น้ำหนักเกินจากกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นคนพวกนี้เขาจะไม่มีอันตรายจาก การที่เขาน้ำหนักเกิน เพราะเนื้อเยื่อไขมันเขาไม่เกินตรงกันข้าม คนที่มีน้ำหนักปกติ แต่ไม่ออกกำลังกายเลยกินอะไรตามใจที่มีแต่แป้งมีแต่ไขมัน มันก็จะทำให้สัดส่วนร่างกายก็เนี่ยมีปริมาณไขมันเกินเกณฑ์
ค่ะ
คนพวกนี้ก็จัดว่าอ้วนได้เหมือนกัน
คือเราชอบเข้าใจนะคะว่าคำว่าอ้วนก็คือตัวใหญ่หรือน้ำหนักเยอะนะคะแล้วก็รู้สึกว่าโรคอ้วนก็เป็นผลเรื่องไม่สวยแค่นั้นเองแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ใช่ อือฮึ ไม่ใช่เลย
ค่ะ
เนาะรูปร่างข้างนอกอาจจะดูดีหลอกตาคน แต่พอไปผ่านเครื่องชั่งพิเศษ ซึ่งมันสามารถแยกให้เราได้ว่าเรามีเนื้อเยื่อไขมันอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ในร่างกาย ตรงนี้ค่ะเป็นตัวที่สำคัญ
ถ้ามันเกินสุขภาพจะเป็นยังไงคะ
ถ้ามันเกินแน่นอน เนื้อเยื่อไขมันเกินอันดับแรกก็จะทำให้มีภาวะไขมันในเลือดสูงได้ เนาะ
อ๋ออาจารย์แป๊บหนึ่ง
ค่ะ
ก็มันอยู่แถวพุงอะทำไมมันไปเข้าไปอยู่ในเลือดนะคะ
แต่มันจะต้องมีการเผาผลาญตัวเองอยู่ตลอดเวลา เนาะเผาผลาญตัวเองถ้ามันเกินมากๆมันก็จะเผาผลาญเข้าสู่ระบบเลือดของเรา
อ๋อค่ะ
นะออกมาทนอยู่ในตรงนั้น
ฟังดูเหมือนแบบมันปลิ้นนะคะอยู่เป็นที่เป็นทางไม่ไหวแล้วนะคะก็เข้ากระแสเลือด
มันปริ้นใช่ไหม นะคะ ใช่ใช่เนาะแล้วเสร็จแล้วที่สำคัญเนี่ยอ้วนตรงนี้เนี่ยมันจะมีอ้วนอีกแบบหนึ่งที่อ้วนที่เฉพาะไขมันในช่องท้อง
อืม
ตรงนี้จะค่อนข้างอันตรายกว่าตามภาพประกอบก็คือตรงนี้เลย มันจะไม่ใช่ไขมันที่ทำให้พุงเรายื่นออกมา แต่เป็นไขมันที่มันเกาะอยู่ที่ตับไตไส้พุงเรา
อ๋อที่เขาบอกไขมันพอกตับ
คือตัวนี้เป็นสาเหตุที่สำคัญของไขมันพอกตับ ภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า visceral fat
ค่ะ
ภาษาไทยเราก็เรียกว่าไขมันในช่องท้อง
ค่ะ
ตรงนี้เราจะเจอได้ถึงแม้ว่าคุณจะน้ำหนักปกติ แต่คุณดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ อายุเยอะมากแล้วไม่ออกกำลังกายเป็นเบาหวาน อันนี้เป็นสาเหตุที่สำคัญที่ทำให้มีไขมันในช่องท้องสูง
อาจารย์คะเหมือนคุณผู้ชมดิฉันสะดุ้งเป็นระยะระยะ
<laughs>
<laughs> เอ๊ะพูดถึงฉันอยู่หรือเปล่า <laughs>
เนาะ <laughs> โอ้ยอุ๊ยยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ และตัวนี้สำคัญมากเลยกับ Telomere ของเราด้วย
พอไขมันมันเยอะ มันไปกดทับหรือไปทำอะไรคะทำไมทำให้ร่างกายมันเจ็บป่วยล่ะคะ
เนาะเพราะว่าตัวเนื้อเยื่อไขมันเองเนี่ยอันดับแรกเลยเนาะ มันจะทำให้เกิดขบวนการอักเสบในร่างกาย ตัวนี้คือตัวที่สำคัญถ้าขบวนการอักเสบเกิดขึ้นแล้วปั๊บเนี่ยมันก็จะส่งผลไปที่อวัยวะต่างๆได้ ถ้าสมมติมันไปถึงระดับเซลล์โครโมโซม ก็คือ telomere ก็จะสั้นลงเร็ว อันดับแรกเลยมันก็คือพื้นๆที่เรารู้จักกันดี ถ้าไขมันเยอะมากๆผลสุดท้ายไขมันในเลือดก็จะสูงตาม เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน ก็คือว่าอินซูลินที่ทำหน้าที่เอาน้ำตาลไปเผาผลาญเนี่ยทำงานได้ไม่ดี ก็จะทำให้คนไข้คนนั้นเป็นเบาหวาน เนาะเสร็จแล้วถ้ามองลึกลงไปถึงระดับโครโมโซมก็ทำให้เกิดขบวนการอักเสบในร่างกาย ก็จะทำให้ telomere สั้น แล้วที่สำคัญเลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย ก็จะแปรปรวนไปหมดจากการที่เรามีเนื้อเยื่อไขมันเกิน เพราะฉะนั้นจำได้ไหมตอนที่โควิดระบาดเยอะๆ
ค่ะ
คนอ้วนจัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
อ๋อ
สูงที่เขาบอกว่า
607
608 หรือ 607
607 608ค่ะ
<laughs> นะคะว่าจำเป็นจะต้องรีบไปฉีดวัคซีน
อะฮะ
หรือรีบดูแลตัวเองอย่าป้องกันตัวเองให้ได้เยอะที่สุดอย่าติดโควิดได้ถ้าติดโควิดได้แล้วคุณจะค่อนข้างจะเสี่ยงแล้วก็อันตราย
โอ้ สรุปก็คือความอ้วนเนี่ยไม่ได้ทำให้ไม่สวยไม่หล่ออย่างเดียวแต่ความอ้วนทำให้เซลล์ในร่างกายอักเสบและความอ้วนทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายผิดปกติด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องใช่
น่ากลัวอาจารย์
นะคะ อะฮะ
โอ้น่ากลัวกว่าที่คิดเยอะเลย
เนาะแต่คนก็ไม่เห็นกลัวกันเลยเนาะ
ก็เราก็กลัวแค่มันไม่สวยอะค่ะแต่คือข้างในมัน
ใช่ไหมคนอ้วน <laughs> คนอ้วนมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะอือฮึ
อื ม ทีนี้งานวิจัยที่เป็นนวัตกรรมโดยเฉพาะวัฒนชีวาจะเป็นคำตอบในการแก้ปัญหาส่วนนี้ได้ยังไงคะ
ค่ะ ก็คือว่าจากที่เราเก็บข้อมูลแล้วรวมที่เราทำวิจัยเนี่ยนะคะรวมทั้งที่คนอื่นทำด้วยเนี่ย ข้อมูลพื้นฐานเลยเนี่ยคนอ้วนมากเซลล์มันจะต้องมีการแบ่งตัวอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม
ค่ะ
พอเซลล์แบ่งตัวอยู่ตลอดเวลา telomere มันก็จะสั้นลงเร็วตามธรรมชาติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่ telomere สั้นลงเร็วมันส่งผลอะไร ทุกอวัยวะก็จะเสื่อมซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอไม่ทัน เพราะฉะนั้นก็พร้อมที่จะเกิดโรคต่างๆ เสร็จแล้วมันก็จะ on top ด้วยขบวนการอักเสบตรงนี้อีกจากภาวะอ้วน เนาะเสร็จแล้วก็การที่ไขมันในช่องท้องสูงเพิ่มขึ้นเนี่ยผลสุดท้ายมันก็จะยิ่งทำให้ telomere สั้นลงเร็วมากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจความไม่คนอ้วนถึงมีโรคแทรกซ้อนเยอะแยะมากมาย ใช่ไหมที่เราพูดถึงกันตั้งแต่แรก
คืออาจารย์กำลังจะพูดว่ามันเหมือนแบบ 3 in 1 หรือ 4 in 1 5 in 1 นะคะ
นะคะ
คือถ้าเกิดโดยพันธุกรรมสั้นอยู่แล้วใช่ไหมคะอายุมากขึ้นก็สั้นลงไปอีกแล้วก็ไปเจออะไรต่อมีอะไรก็มีโอกาสสั้นแถมยังอ้วนอีก
ใช่ อ่า
เทโลเมียร์ก็เลยยิ่งหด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 หนักขึ้นไปอีก
สั้นเร็วขึ้น
ค่ะสั้นเร็วขึ้นค่ะ
สั้นเร็วขึ้นค่ะคุณก็จะแก่เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้เลยคนอ้วนเนี่ยถ้าดูดีๆเขาจะดูแก่กว่าวัยอันควรเนาะ
ความอ้วนทำให้แก่เร็วขึ้น ความอ้วนทำให้วัยเกินไปนะคะ
ใช่
วัฒนชีวาที่ว่าชะลอวัยก็คือชะลอความเสื่อมของเซลล์โดยเฉพาะคนอ้วนเนี่ยก็น่าจะต้องมีตัวช่วยนะคะ
ใช่นะคะถ้าเราควบคุมพฤติกรรมเราเพื่อที่จะลดน้ำหนักเราให้ได้นะคะมันก็จะกระตุ้นให้ telomere เนี่ยกลับมาสั้นช้าลง แล้วถ้าสมมุติเราได้วัฒนชีวาเข้าไปช่วย มันก็จะเสริมให้ telomere ยาวขึ้น ซึ่งเราเห็นชัดเลยว่าคนที่มี telomere ยาวขึ้นเนี่ยปริมาณไขมันในช่องท้องเนี่ยก็จะลดลงได้ค่อนข้างดี
แก้ปัญหาได้2ทางเลยนะคะ
ค่ะ
คือช่วยทำให้เทโลเมียร์ยาวขึ้นแล้วก็ ประสิทธิภาพการทำงานในร่างกายที่ดีขึ้นนี่แหละก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่วนกลับไปทำให้ไขมันในช่องท้องลดลงนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
คนอ้วนมักจะบอกว่าไม่เป็นไรหรอก ฉันเป็นหมูก็จริง แต่ฉันเป็นหมูที่แข็งแรง ในโลกของความเป็นจริง ไม่มีนะคะ คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายที่เป็นหมูแข็งแรง มีแต่หมูอ่อนแอค่ะ และหมูอ่อนแอเหล่านี้ก็จะมีโอกาสเกิดโรคได้ง่าย เพราะ Telomere ของคุณสั้นค่ะ นวัตกรรมวัฒนชีวาจะช่วยแก้ปัญหาให้ได้ส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือทำให้ Telomere คุณยาวขึ้น และระบบในร่างกายทำงานดีขึ้น ไขมันที่สะสมจึงลดน้อยลง แต่สุดท้ายคุณก็ต้องลดความอ้วนอยู่ดีนะคะ ใครอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ค่ะที่ call center ของเรา 1154 หรือเข้ามาที่ Line @mylife100 Society หรือว่า Facebook นะคะ ชีวี100ปีมีสุข สวัสดีค่ะ